สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Suchada โนนสัง ชื่อเล่นชื่อดา เกิดวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ประวัติส่วนตัวเหรอคะ เป็นบุตรของคุณพ่อนิพนธ์มาศแม้น และก็คุณแม่สมปองโนนสัง มีพี่น้องสองคน ดาคือคนโต แล้วก็มีน้องชายหนึ่งคน ชื่อนายสุรพลโนนสังค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณพ่อนิพนธ์กับคุณแม่สมปองก็ไปทำงานที่กรุงเทพ ดาจึงต้องถูกเลี้ยงโดยคุณพ่อทองคำโนนสัง และคุณแม่ลาวโนนสัง ดาจึงต้องเติบโตมาในครอบครัวตระกูลโนนสัง และกลายเป็นบุตรของคุณตาทองคำกับคุณแม่ลาวไปโดยปริยายค่ะ ปัจจุบันผู้มีพระคุณของดาทั้งสี่ท่านท่านเสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ ประวัติการศึกษา ดาจบชั้นประถมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสังโนนสังวิทยาคาร จบระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกันทรารม จบชั้นปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจังหวัดศรีสะเกษ คณะนิติศาสตร์เอกนิติศาสตร์บัณฑิต ดาสอบใบประกอบวิชาชีพทนายความ จบทนายความรุ่นที่ สี่สิบหก ปัจจุบันประกอบวิชาชีพทนายความ และที่ปรึกษากฎหมายศาลเยาวชนและครอบครัว โดยตั้งสำนักงานอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ สิบสี่ ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ชื่อสำนักงาน ชื่อสำนักงานกฎหมาย Suchada โนนสังทนายความค่ะ ประวัติการทำงานนะคะ ดาเคยประกอบอาชีพค้าขายมาก่อน ก็คือค้าขายขายของกิฟต์ช็อปเบ็ดเตล็ดทั่วไป ขายตามตลาดนัด และก็ตามตลาดโต้รุ่งในจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นก็เคยเป็นพนักงานอยู่ที่คลินิกหมอสมาธิพิมพ์ลักษณ์ เคยเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ ชื่อคลินิกด้วยใจคลินิก เคยเป็นเสมียนอยู่ที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างในจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นดาก็ก้าวเข้าสู่วงการของนักกฎหมายอย่างเต็มตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน เมื่อลาออกจากการเป็นนิติกรสพฐที่กระทรวงศึกษาธิการแล้ว ดาก็เข้ามาทำงานอยู่ที่สำนักงานปปชจังหวัดศรีสะเกษในตำแหน่งนิติกร หลังจากนั้นดาก็ได้ลาออกมาประกอบวิชาชีพทนายความตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ สถานภาพก่อนเจอเจ้าบ่าวเหรอคะ ดาเป็น single mom ค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายผู้เป็นหัวแก้วหัวแหวนอยู่หนึ่งคน คือน้องไตรรัตน์โนนสังหรือน้องเจเจ ปัจจุบันน้องอายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนกันทรารม เขาเป็นลูกชายคนเดียวของดา ซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจที่ดารักมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ชื่อนายชินวัฒน์ชูทองครับ ชื่อเล่นชื่อชิน อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นบุตรของพ่อดำรัสแม่อรพินชูทอง ซึ่งปัจจุบันพ่อได้เสียชีวิตแล้วอยู่กับแม่ แล้วก็มีน้องสองคน น้องสาวหนึ่งคน น้องชายหนึ่งคน ชื่อตองกับแปมครับ ประวัติการศึกษาจบ ประถมศึกษาป หก จากโรงเรียนบ้านโนนสังโนนสังวิทยาคาร มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนกันทรารมปวสจบช่างโยธาจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์สาขาเอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและปริญญาตรีอีกใบการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยธัญบุรีประวัติการทำงานเจ้าหน้าที่วางแผนและควบคุมการผลิตบริษัทแม็กซิสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเจ้าหน้าที่วางแผนและควบคุมการผลิตบริษัทสมิธโชจุกุจำกัดและปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านโนนสังโนนสังวิทยาคารสิ่งที่ผมชอบก็คือกีฬาฟุตบอลผมเคยเล่นฟุตบอลเคยได้แชมป์ฟุตบอลกีฬาจังหวัดศรีสะเกษรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและปัจจุบันมาเป็นครูธุรการที่โรงเรียนบ้านโนนสังทำทีมโนนสังอะคาเดมี่ได้แชมป์ต่างๆมากมายครับฟุตบอลทำให้เรามาเจอกันซึ่งเจ้าสาวได้พาลูกชายคือน้องเจเจมาซ้อมบอลที่สนามบอลทุกวันจนผมเกิดความรู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้และเราก็ได้แต่งงานกัน ในวันนี้ซึ่งก็ขอขอบคุณฟุตบอลมากๆครับ
กัส
จะบอกยังหรอครับ เนี่ยโอเคปะ ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เซอร์ไพรส์ได้หนึ่งเงียบๆใช่ไหม
ค่ะ ได้ <coughs> ได้ค่ะ
รัก
โอ้ยขอบคุณค่ะอะไรนี่
แต่งงานกับพี่นะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ นี่แต่งค่ะแต่ง น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
แต่งงานกับพี่นะพี่จะดูแลลูก
ทำไมน่ารักจังเลย
กับลูก
ขอบคุณนะคะ แล้วถ่ายรูปกัน เดี๋ยวมา
มันกดยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่
แต่ เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มัน คงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ